สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้มวยรักมวยชอบเหมือนเดิมนะครับ มวยรักมวยชอบอผมมีอยู่สามช่องสามตัวนะครับแต่ที่มวยที่ผม ดูดูไว้เนี่ยชอบหลายตัวเหมือนกันแต่ผมจะอัดคลิปลงแค่สามตัวนะครับผมจะลงแค่ให้แค่สามตัวนะครับก่อนอื่นผมขอฝากพักยกด้วยครับพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับพักยกเจ็ดเจ็ดหรือแอดไปที่ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด นะครับพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับอ่าสามตัวผมจะให้สามตัวนะเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ติดตามที่กลุ่มจานแสงฟันขาดนะครับผมมวยชอบผมหลายตัวนะวันนี้แต่ผมจะให้สามตัวเน้นๆตัวที่ผมชอบช่องละตัวนะครับผมอ่าไปเลยคู่แรกครับคู่คู่แรกเนี่ยมวยมวยดีวิถีไทยนะครับมวยดีวิถีไทยอ่าผมมองไปทางอ่าคู่สามนะคู่สามไอ้เจ้าชาติพิชิตนะชาติพิชิตสจต้อยแปดริ้ว ไอ้ตัวเนี้ยเก๋าเกมต่อยมานานกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับถึงหลังๆร่างกายจะไม่เท่าไหร่ drop ลงมาเจอกับรุ่นน้องผมมองว่ายังห่างครับรุ่นน้องยังห่างนะครับผมมองว่าไอ้เจ้าชาติพิชิตดีกว่านะครับตัวแรกผมให้เจ้าชาติพิชิตนะครับแล้วก็มาต่อที่ช่องเจ็ดเลยนะครับช่องเจ็ดเนี่ยผมอมองไปที่คู่สองนะครับคู่สองไอ้เจ้าก้องภพนะครับเจ้าก้องภพ วอสุขสันต์เจ้าก้องภพเนี่ยผมมองว่า โอ้มัน มวยครบเครื่องในแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับในแข็งแรงแข็งแกร่งผมมองว่าดีกว่าครับไม่ต้องหลงกระแสนะครับมวยคู่นี้ไม่ต้องหลงกระแสถ้าไม่ใช่มวยรอบผมว่าต่อยกันไม่ได้นะครับต่อยกันไม่ได้นะผมชอบไปทางเจ้าก้องภพนะครับก้องภพนะแล้วก็ข้ามไปช่องอ่า ศึกท่อน้ำไทยเลยนะครับศึกท่อน้ำไทยผมมองไปทางที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนะผมมองไปทางเจ้าภูผานะภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะเจ้าภูผาเนี่ย การผ่านมวยมันดีกว่านะครับดีกว่าถึงหลังๆร่างกายจะไม่ค่อยดีแต่ผมมองว่าการผ่านอ่า อ่า ประสบการณ์การผ่านมวยผมว่าเอาตัวรอดได้นะผมว่าความเป็นมวยดีกว่านะวันนี้จะชนะนะครับจะชนะนะ อ่าสามตัวนะครับสามตัวเน้นๆนะอ่าวันนี้สามตัวเน้นๆนะไอตัวแรกผมชอบไปทางเจ้าชาติพิชิตกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดีกว่าเจอรุ่นน้อง ผมว่ายังห่างครับแล้วก็คู่ที่สองผมชอบไปทางเจ้ากล้องภพนะกล้องภพ กล้องภพในเหนียวแน่นหนึบผมว่าดีกว่าครับแล้วก็คู่ที่สามผมมองไปทางทางเจ้าภูผานะภูผาความเป็นมวยดีกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปสามตัวนะครับขอฝากด้วยนะครับฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับผู้สนับสนุนพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับหรือแอดไปที่ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด นะครับฝากด้วยนะครับผม